ห่อข้าวต้มมัดไว้ใส่บาตรวันออกพรรษากันค่ะ พอรู้ว่าใกล้ถึงวันออกพรรษามีการตักบาตรเทโวโรหณะที่วัดด้วยแม่ต่ายก็เลยชวนแม่ห่อข้าวต้มมัดไว้ใส่บาตรกันดีกว่าค่ะแม่ก็เตรียมใบตองไว้ตั้งแต่ก่อนวันห่อข้าวต้มแล้วนะคะนำใบตองเนี่ยมาผึ่งแดดไว้ก่อนเลยนะคะ1วัน เวลาเรามาห่อข้าวต้มมัดเนี่ยใบตองมันจะได้ไม่แตก วิธีการทำข้าวต้มมัดกะทิตั้งไฟ ใส่น้ำตาลและเกลือลงไปนิดหน่อย รสชาติจะออกหวานๆมันๆนะคะ พอชิมรสชาติกะทิได้ที่แล้วใส่ข้าวเหนียวที่เราแช่เอาไว้ลงไปข้าวเหนียวบ้านแม่ต่ายเป็นข้าวเหนียวใหม่นะคะ จะแช่อยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมง แล้วก็นำข้าวเหนียวและกะทิไปผัดกันให้แห้งเลยนะคะ ไม่เหลือน้ำกะทิเลยส่วนกล้วยที่เราใช้ห่อเนี่ยเราใช้กล้วยน้ำว้าแบบสุกเลยนะคะ เวลาทำเสร็จแล้วมันจะหวานอร่อยมากๆ เสร็จแล้วค่ะวิธีการผัดข้าวเหนียวตอนที่เราห่อข้าวต้มมัดเนี่ยเราก็ใส่ถั่วดำลงไปด้วยนะคะ ถั่วดำเนี่ยต้องนำไปต้มให้สุกก่อนนะคะ เวลาเรานำทุกอย่างไปนึ่งเนี่ยมันจะได้สุกพร้อมกัน วิธีการห่อเนี่ยแม่ต่ายก็ห่อไม่เป็นหรอกนะคะ ห่อได้2ห่อแล้วนำมาประกบกันใช้เชือกกล้วยมัดให้มันติดกันนี่แหละค่ะข้าวต้มมัดของจริง วันนี้คนมาช่วยเราห่อข้าวต้มมัดก็มียายอู๊ดและนักกุ้งนะคะเขาก็สลับกันมาขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้2คนนี้เนี่ยไม่สำเร็จแน่ๆพอทำเสร็จแล้วเนี่ยแม่ต่ายก็จะแบ่งให้คนที่มาช่วยเราห่อเนี่ยเอาไปกินด้วยนะคะ โอ้โห รสชาติเนี่ยอร่อยหวานมันมากๆ